ในสุภาษิตข้อต่อมาสุภาษิตบทที่19ข้อที่23สุภาษิต 19:23 กล่าวว่า ความยำเกรงพระยาเวห์นำไปสู่ชีวิตและผู้ที่ยำเกรงพระองค์จะอยู่อย่างผาสุกจะไม่มีสิ่งร้ายใดๆมาแผ้วพานโอ้โห นี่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  นี่นี่รู้ไหมรู้ไหมเรายังไม่รู้รู้ไหม ข้อนี้เนี่ยพระเจ้าบอกว่าใครทำสิ่งต่อไปนี้ชีวิตจะผาสุกผาสุกแปลว่าไปไหนก็สุขมีแต่ความสุขเขาเรียกว่าชีวิตจะโรยไปด้วยกีบกุหลาบนี่พระคัมภีร์บอกนี่ทำอย่างนี้ใครทำอย่างนี้เนี่ยจากนี้ไปจนวันตายจะไม่มีสิ่งร้ายใดๆเกิดขึ้นกับเขาเลย โอ้ มีคุณสมบัติประการนี้ด้วยเหรอสมมุติว่าถ้ามีคำบอกว่าเอาล่ะใครก็ตามที่ไปกินแอปเปิลครบ30ลูกชีวิตจากนี้ไปจะมีแต่ผาสุกจะไม่มีสิ่งร้ายใดๆเกิดขึ้นในชีวิตโอ้ผมเดาว่าคนทั้งโลกคงจะแย่งกันกินแอปเปิลให้ครบ30ลูกเป็นแน่เลย แต่ว่าพระคัมภีร์ไม่ได้บอกว่ากินแอปเปิลครบ30ลูกแล้วชีวิตจะไม่มีความทุกข์จะเต็มไปด้วยผาสุกแต่พระคัมภีร์บอกอย่างหนึ่งบอกว่า ถ้าทำแบบนี้นะ ชีวิตจะผาสุกแปลว่า ชีวิตจะมีแต่ความสุขหมดเลยและ จะไม่มีสิ่งร้ายใดๆมาแผ้วพาน ก่อนที่จะมาดูว่าสิ่งนั้นคืออะไรเราต้องเข้าใจคนที่พูดประโยคนี้นี่คือพระคำของพระเจ้าพระคำของพระเจ้าผู้สัตย์ซื่อและสัตย์จริงพระเจ้าไม่โกหก เพราะพระองค์โกหกไม่ได้ พระองค์เป็นพระเจ้าผู้สัตย์ซื่อและสัตย์จริงดังนั้นพระองค์โกหกไม่ได้เมื่อพระองค์พูดอะไรแล้วพระองค์จะรักษาสัญญาเสมอ เอาละนี่พระเจ้าสัญญาพระคำของพระเจ้าสัญญานะถ้าทำสิ่งนี้นะ ชีวิตจะเต็มไปด้วยความผาสุกมีแต่ความสุขและจะไม่มีสิ่งร้ายใดๆเกิดขึ้นคืออะไรสุภาษิต 19:23 ความยำเกรงพระเจ้านำไปสู่ชีวิตผู้ที่ยำเกรงพระองค์จะอยู่อย่างผาสุกและจะไม่มีสิ่งร้ายใดๆมาแผ้วพานดังนั้นเคล็ดลับที่จะได้สิ่งนี้คือ ความยำเกรงพระเจ้า ความยำเกรงพระเจ้าหากมีสิ่งนี้คนนั้นจะมีชีวิตคนนั้นจะได้ชีวิตจะรอดตายจะรอดพ้นจากพยันตรายหากคนนั้นยำเกรงพระเจ้าคนนั้นจะพบกับความสุขที่แท้จริงในชีวิตและสิ่งร้ายต่างๆจะถูกกีดกันออกไปจากชีวิตของเขาสดุดีบทที่37ข้อที่25สดุดี37ข้อที่25กล่าวว่าข้าพเจ้าเคยหนุ่มและเดี๋ยวนี้แก่แล้วหมายถึงคนพระผู้เขียนพระธรรมสดุดีครับไม่ใช่ผมนะฮะผมยังหนุ่มอยู่ ข้าพเจ้าเคยหนุ่มและเดี๋ยวนี้แก่แล้ว แต่ข้าพเจ้ายังไม่เคยเห็น คนชอบธรรมถูกทอดทิ้ง หรือเห็นลูกหลานของเขาเป็นขอทานผู้เขียนพระธรรมสดุดีบทที่37นะครับคือดาวิดเนี่ยบอกว่า ตอนนี้เนี่ยฉันก็แก่มากแล้วนะเมื่อก่อนหนุ่มๆเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยหนุ่มแล้วมันแก่แล้วแต่ว่าตั้งแต่หนุ่มๆมาจนถึงตอนนี้เนี่ย เกิดมายังไม่เคยเห็นคนที่เป็นคนชอบธรรมแล้วพระเจ้าทอดทิ้งเขาพระเจ้าไม่ดูแลเขาพระเจ้าไม่ห่วงใยเขา และไม่เคยเห็นลูกหลานของคนชอบธรรมต้องขัดสนลำบากต้องตกระกำลำบากไปเป็นขอทานไม่เคยไม่มีไม่เคยตลอดชั่วชีวิตของผมเนี่ยจนแก่ป่านนี้เนี่ยไม่เคยเห็นสิ่งนี้เลย ใครก็ตามที่ดำเนินชีวิตในทางของพระเจ้าแห่งความยำเกรงพระเจ้าชีวิตของเขาจะปลอดภัยและได้รับพระพร เหมือนอย่างที่ดาวิดได้กล่าวเอาไว้ สุภาษิตบทที่10ข้อที่3ในพระคัมภีร์สุภาษิตบทที่10ข้อที่3กล่าวว่าพระยาเวห์จะไม่ทรงปล่อยให้คนชอบธรรมหิว หรือทรงปฏิเสธความอยากของ แต่ จะทรงปฏิเสธความอยากของคนอธรรม พระเจ้าบอกว่าสำหรับคนชอบธรรมเนี่ยพระเจ้าจะไม่ปล่อยให้หิวพระองค์จะดูแลแต่คนอธรรมเนี่ยแม้นเขาปรารถนาเขาจะไม่ได้รับสิ่งที่ปรารถนานั้น ตอนนี้บอกว่าถ้ายำเกรงพระเจ้า ดำเนินชีวิตในทางของพระเจ้า พระเจ้าจะให้ความผาสุกเกิดขึ้นในสุภาษิต 19:23 เนี่ยครับและจะไม่มีสิ่งร้ายใดๆเกิดขึ้นซึ่งความยำเกรงพระเจ้านี้ หน้าตาเป็นอย่างไรความยำเกรงพระเจ้าเราคุยกันมาเรื่อยมาในพระธรรมสุภาษิตแต่ถ้าจะให้สรุปย่อๆจากตอนนี้ก็คือว่าความยำเกรงพระเจ้าคือคิด เห็นพ้องต้องกันกับพระเจ้าคิดเห็นพ้องต้องกันกับพระเจ้าเรียกว่ายำเกรงพระเจ้าบางอย่าง พระเจ้าบอกผิด แต่เราบอกว่ามันถูกเช่นในโลกนี้อาจจะสอนว่าเป็นแฟนกันก็ไปทดลองนอนกันด้วยกันก่อนดูก็ได้จะได้รู้ว่าไม่ดีจะได้ไม่ต้องแต่งงานด้วย นี่ในโลกนี้บอกถูกแต่พระเจ้าบอกผิดเป็นล่วงประเวณีแล้วเราคิดเห็นพ้องต้องกันกับพระเจ้าหรือเปล่า ถ้าเราบอกไม่เห็นด้วยกับพระองค์อันนี้เรียกว่าไม่ยำเกรงพระเจ้าแต่ใครก็ตามที่คิดเห็นด้วยกันกับพระเจ้า พระเจ้าบอกผิดฉันก็บอกว่าผิดด้วยแม้คนทั้งโลกบอกถูกก็ตามพระเจ้าบอกถูก บอกว่าวันอาทิตย์ให้มาโบสถ์วันอาทิตย์ให้มาแสวงหาพระเจ้าก่อน แสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าก่อนอาจจะโอ้ยโง่จะตายใครไปมาโบสถ์กันวันอาทิตย์หนังสนุกจะตายดูหนังดีกว่า คนบอกถูกแต่พระเจ้าบอกผิด เราก็บอกว่าผิดคนพระเจ้าบอกถูกคนบอกว่าผิดเราก็ยังตามพระเจ้าบอกว่าถูกนั่นเอง คนเช่นนี้เรียกว่าคนที่ยำเกรงพระเจ้าคือความยำเกรงพระเจ้ากว้างกว่านี้นะครับแต่ว่าถ้าจะสรุปให้เข้าใจง่ายๆสั้นๆก็คือว่าคิดสอดคล้องและเห็นด้วยกันกับพระเจ้าวันนี้เราคิดเห็นด้วยกันกับพระเจ้าหรือว่าคิดขัดแย้งกันกับพระองค์ วันนี้ เราทำตามที่พระเจ้าบอกหรือทำตามใจปรารถนาของตัวเอง พระเจ้าสัญญาไว้ว่าถ้ายำเกรงพระเจ้าทำตามที่พระเจ้าบอกเชื่อฟังพระองค์ยำเกรงพระองค์ พระองค์จะ ให้พบกับความผาสุกในชีวิตจะไม่มีสิ่งร้ายใดๆเลยเกิดขึ้นกับเขาหมายความว่ายังไงหมายความว่าไม่มีหรอกในโลกนี้ที่คนไม่เจอสิ่งร้ายใดๆเลยแต่ว่าสิ่งร้ายนั้นจะกลายเป็นสิ่งดี เหมือนกับดาเนียล ถูกโยนลงไปในถ้ำสิงโตให้สิงโตกินเป็นสิ่งร้ายแต่ปรากฏว่ากลับได้ชื่อเสียงใหญ่โตเหมือนกับชักรักเบชักเอเบดเนโกเพื่อนของดาเนียลถูกโยนลงไปในเตาไฟให้ไฟเผาไม่ตายเพราะว่าเขาไม่ยอมกราบไหว้รูปเคารพเป็นสิ่งดูเหมือนจะร้ายแต่พระเจ้าเปลี่ยนให้กลายเป็นออกมากษัตริย์ก้มกราบพวกเขาแล้วก็ยกตำแหน่งใหญ่โตให้กับพวกเขาทั้ง3คนไม่มีสิ่งร้ายใดๆเลยเกิดขึ้นกับท่านสำหรับคนที่ ความคิดของเขาตรงกับพระเจ้าเขายำเกรงพระเจ้าคือเหตุการณ์ที่เรียกว่าร้ายสำหรับคนในโลกนี้มันจะกลายเป็นพระพรสำหรับชีวิตของเขา เหมือนชีวิตของดาเนียลชักรักเบชักเอเบดเนโกเนี่ยเขาอยู่ในอิสราเอลและอิสราเอลถูก กองทัพบาบิโลนมาถล่มแล้วทำลายสิ้นแล้วก็จับตัวประชากรทั้งหลายเนี่ยไปเป็นเชลยที่แดนไกลในแดนบาบิโลน สำหรับอิสราเอลทุกคนสิ่งนี้เป็นสิ่งร้ายใช่ไหมบ้านถูกเผาเมื่อเมืองถูกทำลายตัวเองถูกจับไปเป็นทาสเป็นสิ่งร้ายแต่สำหรับดาเนียลชักรักเบชักเอเบดเนโก กระบวนการนี้เป็นสิ่งดีเมื่อก่อนเขาเป็นอนุชนธรรมดาธรรมดาอยู่ในเยรูซาเล็มบัดนี้เขาได้เป็น มหาอุปราชแห่งบาบิโลนเขาได้เป็นเจ้าเมืองแห่งบาบิโลนในอีกหลายเมืองเป็นสิ่งดีที่เกิดขึ้นอันนี้คือความหมายนี้ไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่เจอสิ่งที่คนอื่นเรียกว่าร้ายแต่ว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับเขาต่อให้มันร้ายสักเพียงไรก็ตามสำหรับคนอื่นแต่มันจะกลายเป็นผลดีสำหรับคนที่ยำเกรงพระเจ้าคนที่คิดเห็นพ้องต้องกันสอดคล้องกับพระเจ้าวันนี้ปรับความคิดของเราอันไหนพระเจ้าบอกผิดให้เราบอกว่าผิดอันไหนพระเจ้าบอกถูกให้เห็นด้วยกันกับพระองค์แม้ใจมันไม่อยากเห็นด้วยก็ตามแต่เราจะเห็นด้วยกับพระองค์นั่นคือความยำเกรงพระองค์และผู้ที่ยำเกรงพระองค์ จะถูกนำไปสู่ชีวิตผู้ที่ยำเกรงพระองค์จะอยู่อย่างผาสุกผู้ที่ยำเกรงพระองค์จะไม่มีสิ่งร้ายใดๆเลยเกิดขึ้นกับเขา